สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคริปโตอัปเดตอีกครั้งครับ พบกับผมเต้ เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าสัปดาห์นี้มีอะไรดีๆที่ผมนำมาฝากกันบ้างนะครับ พร้อมกับ Backtest ของเก่านะครับ และอัปเดต PA รอบใหม่นะ รับรองว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะต้องจับตามองให้ดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่อนข้างเข้าใกล้โซนด้านบนแล้ว อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ยังอยู่ตรงกลางนะครับ พร้อมที่จะเปลี่ยนทางได้ตลอดอีกเช่นเคยนะแล้วก็อัปเดตข่าวต่างๆในรอบสัปดาห์นี้นะครับ รับรองว่าช่วงสิ้นสัปดาห์เนี่ยมีให้ลุ้นกัน 2-3 อีเวนต์เลยนะครับ พร้อมแล้วเราก็ไปติดตามกันเลย
คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย เครื่องมือการซื้อขายหลากหลายสินทรัพย์ทั่วโลก โบรกเกอร์เทรดออนไลน์ MyTrade MyTrade ได้รับใบอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และการลงทุนของออสเตรเลีย และยังถือใบอนุญาตจากหน่วยงานด้านการเงินของเกาะเคแมน บนแพลตฟอร์มของ MyTrade เพื่อนๆสามารถเข้าไปเทรด Bitcoin หุ้น ดัชนี Forex ทอง น้ำมัน สินค้าโภคภัณฑ์และตราสารทางการเงินอื่นๆ อีกมากมายกว่า 400 ชนิด การฝากเงิน ถอนเงิน รวดเร็วและสะดวก มีหลายช่องทางให้เลือก ถ้าเพื่อนๆอยากจะเปิดบัญชี MyTrade ไม่ว่าจะผ่านมือถือหรือผ่านเว็บไซต์ ผมแปะลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้ให้แล้วนะครับ เพียงคลิกเดียวก็สามารถเริ่มเทรดได้เลย
ครับแล้วก็อัปเดตของเก่านะครับเป็นการ backtest ตัวเองด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยกราฟค่อนข้างเคลื่อนไหวใช้การสวิงเนี่ยค่อนข้างมากนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ย PA ตอนแรกเนี่ยที่เราเห็นเป็น Cup and Handle เนี่ยจากที่เราเห็นว่าตรงนี้เนี่ยจะไม่ใช่นะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะค่อยๆมาแกะกันอีกทีนึงว่ามันไม่ใช่ยังไงแล้วก็ตรงไหนที่เราเห็นแล้วมันถูกต้องบ้างหรือว่าตรงไหนที่มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้นะครับมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงได้ต้องดูหลายๆแบบไว้นะครับเพราะว่าเมื่อมันผิดทางเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าแบบนี้ไม่ใช่จะกลายเป็นแบบนี้หรือว่าถ้าแบบนี้ไม่ใช่มีโอกาสเป็นแบบไหนได้บ้างนะครับแล้วก็เป็นการฝึกตัวเองไปในตัวด้วยนะครับที่เราเห็นว่าถูกเลยแน่ๆเนี่ยก็คือเป็น hidden bearish divergence นะครับในช่วงนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เรา brief script กันพอดีนะแล้วเราก็มีการไล่เปิด short ลงมานะครับทำให้เราได้มีการแบ่งปิดนะครับในโซนสีม่วงอยู่แล้วนะเพราะโซนสีม่วงเนี่ยตอนแรกเรามองว่าเป็นโซนรับนะครับแล้วเราก็มองด้วยว่าอาจจะเป็นหูถ้วยได้นะครับแต่ว่าในการ brief script หรือว่าการอัดคลิปล่าสุดเนี่ยเราก็มองว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่เรามองเนี่ยมันผิดพลาดตรงนี้ไม่ใช่หูถ้วยขึ้นมาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะวิ่งตามเส้นสีเหลืองได้นะครับก็คือลงแล้วก็ดีดขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ทีเนี้ยลงยาวเลยซึ่งจุดที่ผมมองว่าลงมาเนี่ยก็จะเป็นเส้นสัมผัสนะครับอยู่ในโซนนี้พอดีเลยนะครับก็จะมีแค่ไส้เท่านั้นนะครับที่หลุดลงมานะเพราะว่าการที่เราจะมองว่าเป็น Cup and Handle ได้เนี่ยก็ควรจะทำ cup นะครับให้มันไม่หลุดในโซนของปากถ้วยเนี่ยลึกจนเกินไปนะแต่อันเนี้ยมันเหมือนกับมาทำเป็นก้นถ้วยอีกรอบแล้วซึ่งอันเนี้ยผมก็เลยมองว่า Scenario Cup and Handle เนี่ยยังใช้ไม่ได้นะครับ บวกกับว่า Channel ที่เราเคยตีไว้เนี่ยมันใช้ได้แค่ชั่วคราวหลังจากที่หลุดในโซนด้านนี้ลงมาเนี่ยก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยโซนสีม่วงเนี่ยกลับกลายเป็นแนวรับนะครับที่แข็งแรงนะ เพราะว่าพอดีดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็แค่ลงมาย้ำย้ำ2ทีนะครับ แล้วก็รอบที่3เนี่ยทำการยก low ขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยไปอัปเดตในกราฟตัวจริงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าให้ดูเบื้องต้นก่อนว่าการดีดลงดีดขึ้น rebound นะครับ แล้วก็ลงต่อเนี่ยเป็นเทคนิคธรรมดาของการกดกราฟอยู่แล้วนะครับ ที่การเคลื่อนไหวของราคาเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นแบบนี้ได้นะครับ สัญลักษณ์นี้เนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ของการทำ high ที่ต่ำลงนะครับ หรือว่า lower high อยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราก็เลยไม่จำเป็นจะต้องกังวลนะครับ เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าตรงนี้ถ้าเราเห็น hidden bearish เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นโซนกลับตัวใช่ไหมครับ อย่างน้อยเนี่ยถ้าไม่แบ่งขายเราก็ต้องทำ hedging หรือ short ไว้นะครับ รวมถึงมี bear มาตั้งแต่ไกลอยู่แล้วนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยพอกราฟเขาลงมาเนี่ยเขาก็ยังไม่หลุดนะ ยังไม่หลุดในโซนของ bear flag ที่เป็นภาพใหญ่นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยก็ยังมีการปรับตัวของราคานะครับ ขึ้นอย่างรวดเร็วนะภายในเวลาสั้นๆนะครับ คือไอ้ที่วาดไว้เนี่ยวาดทิ้งไว้ตั้งนานแล้วนะครับ แต่ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นเร็วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วกว่าที่เราคาดการไว้อีกประมาณ 2-3 วันเลยนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นจังหวะดีนะครับของคนที่ไม่ห่วงกำไรมากเกินไป เพราะว่าก็จะสามารถที่จะแบ่งขายนะครับ พร้อมกับเข้าไปรับ position เนี่ยใหม่ได้นะครับและถ้าจะให้ดีนะครับก็ต้องมีจุด stop loss นะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าเนี่ยก็ต้องหาก่อนนะครับว่าจะขาดทุนได้ตรงไหนนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะลำบากนะครับ เพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วกราฟมันเหวี่ยงแรงขนาดนี้เนี่ยไปเข้าคร่อมจังหวะเนี่ยก็จะโดนนะ แต่ว่าทางพวกเราเนี่ยแบ่งขายในโซนสีม่วงนะครับ พร้อมกับหาจังหวะการกลับตัวในโซนด้านล่างนี้นะครับ ก็คือพอเริ่มเขียวมาแท่ง 2 แท่งเนี่ยก็ไปดูใน time frame ย่อยนะครับ แล้วก็เริ่มเปิด long กลับขึ้นมาอีกครั้งนะครับ และก็เริ่มมีการปิด long แล้วก็เปิด short นะครับ เล่นสลับไปเนี่ยแหละครับ แต่ว่ามันเป็นการเช็คความรู้ด้วยนะครับ แต่ว่ากราฟนี่ค่อนข้างที่จะเคลื่อนไหวเร็วนะครับ ถือว่าเร็วนะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เพราะว่ามันก็มีหลาย ๆ เหตุผลนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะกันอีกครั้งหนึ่งว่า กราฟเนี่ยมันมีอีเวนต์อะไรบ้างนะครับ สัปดาห์นี้มียังไงบ้าง แต่ถ้าที่เราเห็นเนี่ยก็จะยังวิ่งเป็น channel ใน trend line ที่ตรงขึ้นมานะครับ แนวรับเนี่ยก็คือจะทำเป็น higher high นะครับ สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยนัยยะของการเป็นไส้เนี่ยจะใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยต้องไปลองส่องเพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่ก็เป็นกราฟปัจจุบันในส่วนที่เรามองนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรายังเก็บ bearish ไว้อยู่นะ เพราะว่าเราก็มองว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ อันนี้ผมก็ลองดูเพิ่มเติมนะครับ ใน bearish เนี่ยมีเพิ่มมาอีกแล้วนะ เป็น regular bear นะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 2 ลูกแล้ว เราคาดหวังว่าถ้าจะให้สวยเนี่ยขออีกสักลูกนึงเนี่ยแล้วลงเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามองเป็น pattern ใหม่นะครับ ก็คือเป็นสามเหลี่ยม ซึ่งอนาคตเนี่ยเรามองว่ามีโอกาสมองได้ 2 แบบนะครับ ขึ้นอยู่กับกราฟเฉลยอีกครั้งหนึ่งว่า จะเป็นการดีดขึ้นไปและดีดกลับลงมาหลังจากที่ไปติดในโซนของฝั่ง call หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย call กับ put เนี่ยมีอยู่ 2 ค่าเท่านั้นนะครับ Real Max Pain เนี่ยก็กลับกลายขึ้นมาเป็นแนวรับซะอย่างนั้นเลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะ เท่าที่เราเห็นนะครับ ก็คือ call เนี่ยมีการขยับสูงขึ้น ซึ่งก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับ ว่าเขาต้องการผลักดันราคาให้ขึ้นไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะรอกราฟเฉลยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็มีภาพที่มองได้ 2 แบบนะครับ ก็คือรับอยู่ในโซนนี้เป็น W pattern นะครับ หรือมีโอกาสนะครับที่ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะมองว่าเป็น ascending triangle นะครับเพื่อที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับ แต่ในภาพรวมเนี่ยขอแง้มไว้ก่อนตอนนี้เลยนะครับว่าเรายังคาดหวังว่าอยากจะให้เห็นภาพเป็น rising wedge อยู่นะ rising wedge เนี่ยก็จะเป็นการดีดขึ้นเพื่อลงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะวาดทรงให้ดูอีกทีหนึ่งตอนนี้เนี่ยกราฟมันเฉลยแค่นี้นะก็เลยวาดตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยเรามองว่ามันเป็น channel ภาพใหญ่เนี่ยก็ยังมองว่าเป็น bear flag ใช่ไหมครับ แต่ว่าเป็น bear flag ใน time frame ที่ใหญ่มากกว่า เพราะงั้นก็คือมีโอกาสนะครับที่ระหว่างทางเนี่ยยังมองขึ้นได้อยู่ แต่ว่าทุกการขึ้นเนี่ยก็มีการย่อเสมอแล้วก็ย่อแรงด้วยนะครับ1,000จุดเนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่ว่าน้อยนะครับสำหรับการที่ใช้ leverage ถูกไหมเพราะงั้นเนี่ยเราเนี่ยก็ยังสามารถหาจุดทำ hedging ฝึกไปในตัวได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นโซน sideway ที่กรอบค่อนข้างที่จะกว้างนะ สามารถที่จะฝึกได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตลาดเลือกทางแล้วเนี่ยไปทำ hedging เนี่ยก็จะเจ็บได้นะครับ hedging เนี่ยสำหรับเอาไว้เบื้องต้นเนี่ยก็คือฝึกคุมความเสี่ยงจำกัดความเสียหายนะครับ แม้ว่าจะจำกัดกำไรเนี่ยแต่ว่าช่วยล็อกให้พอร์ตเราเนี่ยไม่ขยับไปไหนนะครับทำให้เราเนี่ยยังมีเวลาที่จะคิดทบทวนว่าควรจะแก้สถานการณ์อย่างไรนะครับ เพราะว่าเวลาเกิดหน้างานเนี่ยสิบปากว่าไม่เท่าลองเทรดเองนะครับ ก็ประสบการณ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะฟังผ่านคำพูดได้นะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ยก็ลองดูนะครับ ก็เปิด short แนวต้านนะครับ ลงมาแนวรับก็ไปลองนะ แต่ทุกการเข้า position ควรมี stop loss นะครับ <laughs> แล้วก็ปัจจุบันนะครับก็เป็นเส้นสีชมพูที่เรามองไปแล้วนะว่าเป็น double bottom นะ หรือจะเป็น W pattern ก็ได้นะครับ ทีนี้สีเหลืองเนี่ยที่มองไว้เนี่ยก็จะเป็น ascending triangle นะ ก็เหมือนกับว่ามองว่าอาจจะดีดขึ้นมานะครับ ติดคอนะครับ แล้วก็ลงมา test นะครับ แล้วก็ดีดกลับขึ้นไป เส้นสีขาวประเนี่ยก็คือมองว่าเป็นแนวต้านอย่างมีนัยยะนะครับ ถ้าเราพอสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นนะครับว่าตรงนี้เนี่ยก็มีจุดสัมผัสกันเยอะพอสมควรเลยนะครับ 1 นะครับ 2 3 4 ไม่รวมแท่งเทียนนะเป็นจุดนะก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยค่อนข้างมีนัยยะนะครับ ถ้าดีดกลับขึ้นมาได้แล้วทะลุ break out ขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับเราก็มองว่าโซนแนวรับเนี่ยยังคงเป็นกรอบสีเขียวอยู่นะครับที่ตอนแรกเรามองเป็นสีม่วงนะเพราะว่าค่อนข้างที่จะมีนัยยะกันพอสมควรในหลายๆปัจจัยนะซึ่ง ในส่วนโซนเนี้ยก็อาจจะมองว่าเป็นโซนที่เอาไว้เป็น fake out สำหรับคนที่จะมองว่าต้องทะลุลงมาด้านล่างแล้วนะครับก็คือลงมาก็จริงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยกลับขึ้นมาแล้วก็มีการรับอยู่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยโซนตรงนี้เนี่ยก็ไปเป็นแนวรับที่แข็งแรงเลยนะถ้าเรามองดีๆนะครับการทำ low เนี่ยจะเป็นการยกขึ้นนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองใช้อีกสีหนึ่งนะในโซนนี้นะครับเราก็จะมองว่าเป็นการยก low แบบ higher low นะครับหรือว่า HL นะครับก็มองแล้วว่าเป็นการยก low อย่างเงี้ยก็มีนัยยะนะครับถ้าตรงนี้ไม่ร่วงลงมาซะก่อนนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมก็แอบไปตี bull ไว้รอแล้วนะครับอันนี้ก็คือแท่งเทียนเนี่ยเขาสวิงในจังหวะที่หลับนะครับตอนนั้นเนี่ยเราก็มองอยู่ในแท่งของวันนี้นะครับบ่าย3กับทุ่มหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยมี bull ก็จริงแต่ว่าข้างบนก็มี bear อยู่2ลูกแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูเพิ่มเติมนะว่าตรงนี้จะมีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับก็หวังว่า จะไม่หลุดนะครับก็ ถ้าตีเป็นแนวยาวเนี่ยก็คือลงมารับตรงนี้ได้นะ เดี๋ยวเราลองดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าทะลุลงมาเนี่ยอาจจะ cancel หรือว่าอาจจะมองว่าตรงนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับซึ่งก็ไม่เป็นไรนะเราลองหา bull ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ฝึกตี divergence ไปนะครับใช้ได้นะครับ รอบนี้นะครับสำหรับ put กับ call option นะครับก็จะเป็น 22,500 นะครับสำหรับ put นะครับในตัวเลขเนี่ยก็จะเป็น 2239 นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น call option เนี่ยจะเป็น 25,000 ก็จะเป็น 25278 นะเราก็มองว่าตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีนัยยะเลยเพราะว่าพอมาบวกกันแล้วเนี่ยหา real max pain เนี่ยจะอยู่ที่ 23846 ซึ่งก็กลายเป็นแนวรับแล้วก็เป็นจุดสัมผัสที่ค่อนข้างมากนะครับใน time frame ใหญ่ด้วยนะก็ถือว่ามีนัยยะเหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็มองว่าในวัน settlement เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกลายเป็นแนวรับที่แข็งแรงได้นะเพราะว่าในกรอบใหญ่เนี่ยพอหลุดจาก real max pain มาเนี่ยค่อนข้างขยับเข้าใกล้ไปในโซนของปลาย bear flag เราด้วยนะครับ พร้อมที่จะลงได้นะครับแต่ว่ายังสามารถที่จะขึ้นไปหา flag ด้านบนได้อยู่นะเพราะว่ามีคนบอกมาอีกทีนะครับว่าใน time frame ใหญ่นะเราต้องดูเป็น trend line นะครับถ้าตีลงมาจากยอดเลยนะครับตีลงมาจากยอดเนี่ยในช่วงตั้งแต่ 60,000 40,000 เนี่ยมีจุดสัมผัสนะครับที่อยู่ไกลๆเลยนะครับอันนั้นไม่เกี่ยวทาง all in ไม่เกี่ยว โอ้กระป๋องกาวอีกโอ้ทำไมมันของซ่อนเยอะจังเลย <laughs> กระป๋องกาวก็ไม่เกี่ยวนะครับ เราก็มองว่ามี bear flag นะครับ bear flag ใหญ่เนี่ยรออยู่ด้านบนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงสิ้นเดือนพอดีนะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจนะว่าจะสามารถ break out ขึ้นไปได้หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้คือ high ที่แท้จริงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องไปลองติดตามนะครับแล้วก็ดูอัปเดตกราฟไปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับครับแล้วก็ต่อมานะครับสำหรับ option นะครับของ CME ในวันศุกร์ 12 ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะ settlement อยู่ในช่วงของ 4,240 นะครับ ซึ่ง gap ตรงนี้เนี่ยก็ถ้ามาเทียบกับ Deribit เนี่ยก็จะอยู่ที่ 23974 นะครับในเวลาเดียวกันแล้วก็วันเดียวกันนะทำให้มองเห็นได้ว่าเมื่อ CME เนี่ยสูงกว่าตามสูตรของเรานะครับ เราก็มองว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสในอนาคตว่าจะผลักดันกลับขึ้นไปได้ไปหา gap ของ CME นะครับ เพราะว่าถ้า CME อยู่บนเนี่ยก็คือกราฟเนี่ยจะวิ่งไปหา CME เป็นหลักนะครับ ถ้าราคาอยู่ข้างบนเนี่ยก็คือจะวิ่งขึ้นบนนั่นเองนะ อันนี้คือสิ่งที่เรา back test นะครับ แล้วก็เราก็คาดว่าอาจจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยก็จะมีจุดที่เราสังเกตได้นะครับว่ากราฟเนี่ยในวันที่เกิดการ settlement เนี่ยก็จะเป็นเส้นสีขาวนะครับ ผมมาใช้ time frame 1 ชั่วโมงนะครับเพื่อมาดูให้เจาะขึ้นนะครับ แม้ว่าในวันต่อๆไปเนี่ยจะเป็นวันที่ลงก็จริงนะครับ แต่ว่าในช่วงของวันหยุดอย่างที่เราบอกนะครับว่ากราฟของ CME เนี่ยในการ settlement ของแต่ละช่วงเนี่ยที่เราสามารถดูได้เนี่ยก็จะเป็นช่วงของศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ หลักๆนี่ก็จะใช้อยู่ในช่วงของวันหยุดนะครับ ส่วนวันจันทร์เนี่ยก็จะเป็นแล้วแต่ timing ทีหนึ่ง แล้วทีนี้เนี่ยพอมันลงมาสุดแล้วเนี่ยก็หลังจาก 6 โมงเนี่ยก็คือมีการผลักดันราคาขึ้นไปนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไปย้ำอยู่ข้างบนเนี่ยค่อนข้างหลายครั้งเลยนะครับทำให้เราพอจะคาดการณ์ได้นะครับว่า CME เนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่นะครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสว่าแนวโน้มในอนาคตเนี่ยจะผลักดันกลับขึ้นไปหา gap ของ CME ที่ไปปิดอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนอีเวนต์ล่าสุดนะครับสำหรับการลงแท่งแดงนะครับแบบ engulfing เลยเนี่ยถ้าเป็น time frame ใหญ่เนี่ยก็คือรูดลงมายาวๆเลยนะครับ ถ้าเป็น gap ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เนี่ยผมจะลองมาเสนอไอเดียนะครับว่าทำไมมันถึงได้ลงขนาดนี้นะครับ จากที่เห็นนะ 4.9%นะครับพันกว่าจุดนะ ก็เท่าที่เห็นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมีโอกาสนะครับที่เกิดความเกี่ยวข้องกับการปิดของ DXY นั่นเองนะครับ เพราะว่า DXY เนี่ยก็จะมีเวลาปิดนะครับอยู่ในช่วงของบ่าย 2 บ้านเรานะครับ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ตามตารางนะครับของน้องหมึกเนี่ยบอกไว้อยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นวันของ Dollar Index นะครับ ซึ่งอันนี้เราต้องรู้อยู่แล้วนะครับว่าต้องจับตามองให้ดีนะ ซึ่งสิ่งที่คนสงสัยเนี่ยก็คือเอ้ยบ่าย 2 แล้วมันปิดเนี่ยทำไมบ่าย2เนี่ยมันล่วงมาก่อนแล้วนะครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าอย่างเช่นวัน settlement เนี่ยมันมีวันหนักๆเนี่ยแกว่งแรงวันศุกร์หรือว่าอย่างเช่นวันนี้เนี่ยเขาจะแกว่งกันวันนี้ใช่ไหมครับ วันที่เปิดกราฟอยู่เนี่ย แต่ว่าการจัดการของเรื่องออเดอร์หรืออะไรพวกนี้เขาจะทำกันมาก่อนระยะเวลาหนึ่งอยู่แล้วครับ เพราะว่าจะไม่มีใครมานั่งรอเวลาปิดให้มัน settlement หรือว่าให้มันถูก force นะครับเขาก็ต้องพยายามจัดการตัวเองกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเริ่มสวิงแล้วก็เป็นไส้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือดิ่งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเทียบกับของ DXY อีกทีนึงนะครับ ก็เท่าที่เห็นเนี่ยผมจะใช้เป็นเส้นสีเหลืองนะครับ เพื่อบอก timing ให้เพื่อนๆเนี่ยลองดูไปด้วยกันนะครับ ก็จะตรงกับในช่วงของ DXY ที่แกว่งขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย DXY เนี่ยเขาส่งผลอยู่แล้วนะครับ ว่าเขาลงในโซนแนวรับมาสักพักแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราเนี่ยก็คือเพิ่งจะมาเห็นการขยับของกราฟเนี่ยอย่างจริงจัง เรียกว่าเพิ่งมีผลกับเราเนี่ยอย่างจริงจังแล้วกันนะ ในช่วงของเวลาที่เขาเป็น settlement นะครับ ตามตารางที่ผมเอามาให้ดูนะ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับเวลาไทยเนี่ยคือบ่าย 2นั่นเองนะครับ แต่ว่าเราก็จะเห็นแล้วล่ะ ถ้าใครตามดูกราฟพวกนี้เป็นคู่กันอยู่แล้วเนี่ยว่าทิศทางการกลับตัวของเขาเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่โซนตั้งแต่วันที่ 11 แล้วนะครับ กราฟเนี่ยมี RSI เนี่ยก็คือยกตามมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ต่อมาตัวที่เราอยากอัปเดตต่อนะครับ ก็จะเป็น VIX Index นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าหลุดโซนลงมาเยอะมากๆแล้วนะครับ หลุดมาจากโซน sideway ที่เรามองนะครับ แต่ว่า VIX เนี่ยค่อนข้างอันตรายกับเรานะ ถ้าเกิดว่าเขาลงมาต่ำมากๆเนี่ย สุดท้ายแล้วถ้าเขาดีดเนี่ยกราฟทุกตลาดเนี่ยอาจย่อได้ถูกไหมครับ เพราะงั้นเนี่ยเราต้องดูดีๆนะว่ามันมีแนวรับสำคัญอยู่ในช่วงไหนบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมลองดูตรงนี้เลยนะ ในโซนนี้นะครับก็เริ่มเป็นโซนที่เขาสามารถที่จะพร้อมกลับตัวได้นะครับ ถ้าเราเห็นดีๆเนี่ยเราต้องมาหา divergence อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไม่ค่อยชัดนะ ผมอยากให้ปิดแท่งสัก 2 แท่งนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ก็เราเห็นแล้วล่ะว่ากราฟเนี่ยมีการเฉียงลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะงั้นคือเราลองดูอีกวิธีหนึ่ง เป็น channel รออะไรก็ได้ อันนี้ผมกะประมาณนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะตีให้เนี้ยบจริงๆเนี่ยต้องใช้เวลาดูใน time frame ย่อยอีก มีโอกาสนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ break out ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นเทรนขาขึ้นของ VIX Index นะครับแล้วก็จะเป็นขาลงของเรานั่นเองนะครับ เราก็ต้องระวังให้ดีนะ VIX Index เนี่ยก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าลงมาเข้าใกล้แนวรับของตัวเขาเองแล้วนะ ซึ่งมันก็จะตรงกับตารางนะครับที่เรามีการดูไว้ล่วงหน้านะครับ ในวันที่ 17-18 ที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับ ในช่วงประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะครับ VIX Index เนี่ยจะมีการหมดสัญญาพอดีนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่ VIX จะ rebound นะครับ ซึ่งอาจจะเป็น จุดสำคัญนะครับที่เรานะครับจะแบ่งรับ position นะครับ ตรงนี้ต้องหาจังหวะดีๆนะครับ แล้วก็มีของวันที่ 18 เนี่ย FOMC meeting นะครับ ก็จะเป็นการประชุมและก็การสรุปของในรอบเดือนก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีนัยยะเหมือนกันนะในช่วงตี 1เลยนะครับ 17-18 เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นวันแดงน่าสนใจนะครับ ก็ position ต้องยังไงเนี่ย หวังว่าจะพอเข้าใจกันแล้วบ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกนะ ถ้า VIX ลงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะดีด ถ้า VIX ดีดเนี่ยเราก็จะลงนะครับ เพราะงั้นคือมันก็จะสวนกันอยู่แล้วนะ เพราะงั้นเราก็ต้องพยายามค่อยๆคิดปรับนะครับ ตาม strategy ของเราวางแผนรับมือนะครับ แล้วก็พยายามไปดูที่แนวรับแนวต้านให้ดีนะครับ ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าแนวรับแนวต้านดูยากสำหรับสัปดาห์นี้ผมมี มาแชร์ให้นะครับ กราฟของแนวรับแนวต้านเนี่ยก็จะเป็น pivot point เนี่ยก็จะเป็นแนวต้านที่ 1 2 3 นะครับ แปลว่าขึ้นมาถึงเนี่ยก็มีโอกาสกลับตัว pivot เนี่ยก็คือการกลับตัวลงนะครับ ถ้าเป็นแดงเนี่ยก็คือเป็นจุด short นะครับ สีส้มก็เป็น sideway สีเขียวก็เป็นจุด long นั่นเองนะครับ ก็ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังเริ่มต้นอยู่เนี่ยก็ดูพวกนี้เป็นพื้นฐานก่อนได้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยก็เห็นว่ามันเล่นยากนะครับ ก็เลยจะขึ้นอันนี้ไว้ให้ดูด้วยนะครับ เป็นการประกอบกันนะ โอเค แล้วก็สำหรับคลิปที่แล้วนะครับ ผมเห็นคอมเมนต์มีบอกว่าอยากดู ethereum บ้างนะครับ ตอนนี้ก็เลยไปหา gap ของ CME ที่มีโอกาสที่เขาจะขึ้นไปอีกได้นะครับ ก็จะมีอยู่ในโซนของ 2,100 ถึง 2,150 นะครับ อีกทีนึงเนี่ยโอ้อีกไกลนะ 2,600 เนี่ยอีกไกลเลยนะแต่ตอนนี้เนี่ยต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ก่อนนะครับ ตรงนี้ gap อยู่ตรงไหน gap อยู่โซนฝั่งนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้ขึ้นมาโดนนะครับ ก็ผมมองว่ามีโอกาสที่จะได้ไปลุ้นนะครับ ทีนี้เราก็ต้องไปดูพวก Divergence เพิ่มอีกทีหนึ่งในกราฟของ ethereum นะครับ ethereum เนี่ยผมจะเทรดกับ gap CME เป็นหลักนะ ไม่ได้แบบว่าดูกราฟอย่างเดียวนะ เพราะหลักๆก็คือดู Bitcoin เป็นหลัก Bitcoin lead แล้วก็ดูตัวรองนะครับ ไล่ๆตามมานะครับ แล้วก็ที่จะพลาดไม่ได้นะครับสำหรับคลาสสิกของเราเลยก็คือการดู option นะครับ ก่อนที่จะไปเข้าข่าวสุดท้ายก่อนจบคลิปนะครับ ก็รอบนี้นะครับเราก็จะมาดู call buy block นะครับหรือว่า long call นั่นเองนะครับ ก็เท่าที่เราเห็นเนี่ย25,000ก็เป็นโซนที่เราเห็นจริงๆนะครับว่าขึ้นไปเกือบถึงหรือถึงแล้วแล้วก็โดนปิดใส่จริงๆนะครับ เป็นบล็อกที่แข็งๆเลยนะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยให้เล่นได้แค่นี้นะครับ ส่วน call sell ก็คือ long put นะครับ long put เนี่ยเขาก็คือ long กดมาตั้งแต่ 25,000นะครับ ถ้าลงมาข้างล่างเนี่ยเขาได้กำไรนะครับ 24,000เนี่ยเขาก็ยังได้กำไรอีกนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่กราฟเนี่ยจะกลับมากดให้มันทะลุลงไปได้นะครับ อันนี้เราต้องระวังนะ แล้วก็จะมี put buy นะครับ หรือว่า short call short call เนี่ยก็มองว่าถ้าหลุดจาก 22,500 หรือ 22,000เนี่ย ตรงนี้จะกลายเป็นแนวต้านนะครับ เพราะว่าขึ้นมาไม่ถึงนั่นเองนะ แปลว่าในวันช่วงของใกล้ settlement เนี่ย ถ้าเขาจะเลือกลงเนี่ย ตรงนี้จะต้องทะลุนะครับ ทะลุเสร็จปุ๊บ ตรงนี้จะกลายเป็นแนวต้านแทนนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ย put sell ก็คือ short put นะครับ short put ก็คือมองว่าลงมาไม่ถึง 23,500 ทีนี้เราลองเอากลับไปประยุกต์ใช้กับกราฟเรานะครับ เพราะวันนี้ผมเพิ่งมาดูตอนนี้เลยนะครับ ซึ่งเราก็มองตรง put เนี่ยเราหาไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าอยู่ในช่วงของ 22,500 นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวรับที่สำคัญนะครับ ว่าห้ามหลุดจากตรงนี้ไปเลยนะครับ ถ้าหลุดเนี่ยตรงนี้จะกลายเป็นแนวต้านทันทีใช่ไหมครับ ส่วน 23,000เนี่ยก็จะกลายเป็นอยู่ในโซนกรอบสีเขียวนะครับที่เรามองไว้นะว่าอาจจะลงมาไม่ถึงนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยกราฟก็ยังไม่ได้ทำให้เราเห็นนะครับว่าจะลงไปถึงนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นจุดวัดใจแล้วนะครับ เรียกว่าเป็นตรงกลางระหว่าง sideway เลยดีกว่านะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าคิดไม่ออกเนี่ยก็มีกรอบนะครับ ตอนแรกที่ผมเอามาให้ดูแล้วนะว่าเป็นจุด long จุด short pivot point นะครับ ตรงไหนบ้างนะครับ แนวรับแนวต้านนะ ซึ่งสำหรับในโซนของ 24,000เนี่ยก็ยังอยู่เรียกว่าอยู่ในโซน sideway นั่นเองหรือกรอบสีส้มนะครับ ครับแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็คือ Short put นะครับก็อยู่ในช่วงของ 23,500 นะครับซึ่งก็จะตรงกับด้านกรอบบนตรงนี้พอดีเลยนะครับที่เรามองไว้ว่ามีแค่ไส้มาแตะตลอดเวลานะครับก็ถ้าเกิดว่าตรงนี้ลงมาไม่ถึงเนี่ยวัน settlement แล้วเขาไม่ได้ปิดของบล็อกออกไปเนี่ยก็แปลว่าตรงนี้ยังเป็นโซนแนวรับที่อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยู่เนี่ยก็คือมาเจอด้านล่างนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่ากราฟในเส้นสีม่วงที่ผมวาดไว้เนี่ยก็ยังทำสัญลักษณ์ของ lower high นะครับหรือว่าการยก low อยู่นะครับปัจจุบันเนี่ยก็เลยยังมองว่าถ้าเป็นการลงเนี่ยคือลงเพื่อหาจุดเข้าอาจจะได้ขึ้นต่อได้นะครับแล้วก็สำหรับข่าวสุดท้ายนะครับข่าวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นข่าวที่พลาดไม่ได้นะครับก็คือข่าวของ Mt. Gox นั่นเองนะที่ จะมีการปล่อยออกมาในช่วงของเดือนนี้นะซึ่งประเมินแล้วเนี่ยเป็นแสน BTC นะครับ แสน BTC แล้วก็มีมูลค่าเนี่ยกว่า 3 billion นะครับเยอะมากๆนะครับสามารถที่จะทุ่มตลาดได้เลยนะครับผมก็เริ่มไปสังเกตบ้างแล้วนะครับว่าหลายๆสำนักเนี่ยวิเคราะห์ว่าจะมีการเทหรือว่าไม่เทกันแน่นะครับบางคนเนี่ยก็มองว่า holder ระยะยาวเนี่ยเขา มีการซื้อมาในทุนที่ต่ำมากๆนะครับก็อาจจะไม่เทได้นะครับแต่อย่างว่าล่ะครับคุณอย่าลืมนะครับว่าเขาเพิ่งได้คืนมาใช่ไหมครับการที่ได้คืนมาเนี่ยคนเคยสูญเสียครับอาจจะกลัวสูญเสียอีกก็ได้เก็บไว้ทำไมล่ะก็เอาเป็นเงินออกมาได้ใช้กว่าดีไหม มันก็ไม่แน่นะครับ <laughs> มันก็ไม่แน่นะครับก็ เราต้องมองตรงข้ามนะครับเพราะว่าจะมองให้มันสวยงามตลอดก็ไม่ได้นะครับเงินมันก็ต้องใช้นะครับเย็นนี้ก็ต้องใช้ครับเย็นนี้ก็ต้องคืนนะครับ <laughs> จะคืนเจ้าหนี้หรือจะคืนตลาดแล้วก็ต้องไปวัดใจกันอีกครั้งนึงนะครับ <laughs> ซึ่งสำหรับ Mt. Gox เนี่ยเขาก็บอกว่า late สุดเนี่ยก็อยู่ในช่วงของสิงหาคมนี้นะครับซึ่งสิงหาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตรงกับวันประชุมต่างๆในช่วงของ 17-18 ตามตารางของเรานะครับพร้อมกับมีวัน settlement อีกนะก็ค่อนข้างที่จะเข้าใกล้เลยนะครับอีกทั้งในช่วงของที่เราหาจุดตัดร่วมเนี่ยช่วงสิ้นเดือนเนี่ยก็อาจจะเป็นจุด high สุดแล้วก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยอันนี้คือเป็นการแบบเดา scenario ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้โดยเอาทุกอย่างมารวมกันยำรวมมิตรเลยนะครับเราก็ถือว่าเราคาดการณ์ไปก่อนละกันแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นอย่างที่คิดเนี่ยอย่างน้อยเรามี stop loss นะครับก็คือได้เยอะแต่ถ้าเสียก็คือจำกัดความเสียหายไว้แค่นิดเดียวพอนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับข่าวสารและข้อมูลดีๆที่ผมนำมาฝากในวันนี้หวังว่าความรู้ของเราจะคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของพวกเรานะครับมีคำถามเพิ่มเติมสามารถที่จะคอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมได้อีกนะครับถ้าเรารู้อะไรเนี่ยเราก็จะมาตอบให้นะครับยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ